เวลาเรารดน้ำต้นไม้ คุณเคยสงสัยไหมคะว่า ต้นไม้รู้ไหมว่าเรากำลังรดมันอยู่ ต้นไม้ไม่มีตา ไม่มีหู ไม่มีสมอง ไม่มีปาก แต่มันกลับตอบสนองสิ่งแวดล้อมได้ราวกับว่า รู้ตัว บางคนคิดว่าพืชไม่มีชีวิตจิตใจ แค่ตั้งอยู่เฉยๆ กินแดดกินน้ำ แต่ในความเป็นจริง ต้นไม้สื่อสารและรับรู้ได้มากกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากค่ะ มีนาจะพาไปดูว่า ต้นไม้รับรู้น้ำได้ยังไง ทั้งที่ไม่มีประสาทสัมผัสเหมือนมนุษย์ และมันรู้ได้ยังไงว่าน้ำกำลังมาคำตอบบางอย่างอาจทำให้คุณทึ่งกับความฉลาดเงียบๆของพวกมันเลยก็ได้ค่ะ การรับรู้ของต้นไม้ ถ้าไม่มีสมอง แล้วมันรู้ได้ยังไง ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า รู้ของมนุษย์ กับรับรู้ของพืชไม่เหมือนกัน มนุษย์รู้ผ่านสมอง สายตา หู ผิวหนัง แต่ต้นไม้รับรู้ผ่านเซลล์และสัญญาณเคมี พวกมันอาจไม่รู้สึกเหมือนเรา แต่สามารถตรวจจับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างแม่นยำ สิ่งที่ต้นไม้สามารถรับรู้ได้ เช่น ความชื้นในดิน แสงและทิศทางของแสง อุณหภูมิ ความแรงของแรงโน้มถ่วง การสั่นสะเทือน การสัมผัส และเมื่อรู้มันก็ตอบสนองได้ค่ะ ไม่ใช่แค่เฉยๆเหมือนวัตถุ แต่เปลี่ยนทิศทางการเติบโต เปิดปากใบ หรือส่งสัญญาณต่อกัน แล้วมันรู้ได้ยังไงว่าน้ำมาแล้วคำตอบอยู่ที่รากของมันค่ะ รากของต้นไม้มีความสามารถสูงมากในการตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของความชื้นในดิน พอเราเริ่มรดน้ำ ความชื้นจะซึมลงดิน รากจะรับรู้ได้ทันที แล้วเริ่มปรับทิศทางการเติบโต ไปหาน้ำทันที สิ่งนี้เรียกว่า hydrotropism การเติบโตของรากในทิศทางที่มีน้ำ รากไม่ใช่แค่เดินไปเรื่อยๆ แต่มันเลือกทิศทางที่มีน้ำมากกว่า เหมือนกำลังวิเคราะห์และตัดสินใจ แล้วส่วนอื่นของต้นไม้ตอบสนองยังไง หลังจากรากดูดน้ำได้ น้ำจะเคลื่อนตัวขึ้นไปยังส่วนต่างๆของต้นไม้ ผ่านทั้งท่อลำเลียงที่เรียกว่าไซเลมหรือ เอ็กซ์ วาย แอล อี เอ็ม เมื่อไปถึงใบจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์ทันที ใบจะเริ่มพองตัวเพราะแรงดันน้ำในเซลล์เพิ่มขึ้น ปากใบจะเปิดหรือปิด เพื่อควบคุมการคายน้ำและแลกเปลี่ยนก๊าซ กระบวนการสังเคราะห์แสงจะทำงานเร็วขึ้น เพราะมีน้ำพร้อมให้ใช้ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นแบบอัตโนมัติ โดยไม่ต้องมีสมอง แต่มันคือการปรับตัวเชิงชีวภาพที่ฉลาดมากค่ะ ต้นไม้สามารถคาดเดาการรดน้ำได้ด้วย ฟังดูเหลือเชื่อ แต่มีการทดลองที่พบว่า ถ้าเรารดน้ำต้นไม้เวลาเดิมทุกวัน ไม่นานต้นไม้จะเริ่มเตรียมตัวรับน้ำล่วงหน้าก่อนที่น้ำจะมาถึงจริง ๆ พวกมันจะเปิดปากใบก่อนเวลาเล็กน้อย ขยับสภาพเซลล์ให้พร้อม และเริ่มเตรียมระบบสังเคราะห์แสง เหมือนกำลังจำได้ว่า น้ำกำลังจะมา นี่คือกระบวนการที่เรียกว่า circadian entrainment หรือการปรับวงจรภายในให้เข้ากับสภาพแวดล้อมภายนอก เป็นรูปแบบของการจดจำแบบไม่มีสมอง แล้วมันรู้ว่าเรายืนอยู่ตรงนั้นไหม นี่คือคำถามที่ยังอยู่ในเขตทดลองค่ะ แต่นักวิทยาศาสตร์บางส่วนเชื่อว่า พืชอาจตอบสนองต่อคนได้มากกว่าที่คิด บางงานวิจัยพบว่า การสั่นสะเทือนของเสียง หรือการพูดส่งผลต่ออุณหภูมิใบ การสัมผัสจากมนุษย์ทำให้ต้นไม้ปล่อยสารเคมีบางชนิด พืชบางชนิดเจริญเติบโตช้าลงหรือเร็วขึ้น ขึ้นอยู่กับคนรดน้ำ แม้จะยังไม่มีข้อสรุปชัดเจน แต่นี่ก็เป็นคำถามที่ชวนให้เรามองต้นไม้ในมุมใหม่ค่ะ สรุปว่า ต้นไม้รู้หรือไม่ คำตอบก็คือ ต้นไม้รู้แบบของมันเองค่ะ มันรู้ว่าน้ำมาแล้ว มันรู้ว่ารากควรเปลี่ยนทิศทาง มันรู้ว่าควรเปิดหรือปิดปาดใบ มันจำเวลาได้ มันตอบสนองต่อการสัมผัส เสียง และแสง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในระดับเซลล์ และสัญญาณภายใน โดยไม่ต้องมีสมอง ไม่ต้องมีตา ไม่ต้องมีเสียง ดังนั้น เวลาเรารดน้ำต้นไม้ มันอาจไม่ได้ขอบคุณเราด้วยคำพูด แต่มันจะตอบแทนเราด้วยสีเขียว สดชื่น เติบโต และชีวิต โลกธรรมชาติฉลาดและอ่อนโยนกว่าที่เราคิดมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามเพจ รู้ไว้ใช้จริงไว้เลยนะคะ มีนาอยากพาไปรู้จักทุกสิ่งรอบตัวที่คุณอาจไม่เคยมองเห็น